สวัสดีครับ ผมนายศักดิ์สิทธิ์ดวงดี วันนี้ผมจะมาสรุปเนื้อหาจากการสัมมนาออนไลน์เรื่องเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการบริหารการศึกษาครับ โดยหัวข้อการสรุปจะมีทั้งหมด 3 อย่างนะครับนี่ 1. สถานการณ์โควิด 2. เจาะลึกทักษะผู้นำ 3. แนะนำแอปพลิเคชันและโปรแกรมเพิ่มเติมครับ 1. สถานการณ์โควิด อย่างที่เราทราบกันดีว่าสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมาส่งผลกระทบต่อทุกภาคส่วน รวมถึงการศึกษา ทำให้เราต้องปรับตัวและนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และการบริหารการจัดสถานศึกษามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการประชุมออนไลน์ผ่าน Zoom หรือ Microsoft Teams การใช้ Google Classroom ในการจัดการเรียนการสอน หรือการใช้แอปพลิเคชันอื่น ๆ เพื่ออำนวยความสะดวกในการทำงานครับ 2. เจาะลึกทักษะผู้นำ 1. ภาวะผู้นำที่ต้องเปิดรับการเปลี่ยนแปลง ผู้นำต้องเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตลาดการศึกษา และพร้อมที่จะปรับตัวให้ทันต่อสถานการณ์ 2. การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง การเข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองอยู่เสมอเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้สามารถนำเทคโนโลยีและความรู้ใหม่ๆมาประยุกต์ใช้ในการทำงานได้ 3. การเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง ผู้นำต้องกล้าหาญที่จะนำเสนอแนวคิดใหม่ๆ และผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในองค์กร 4. การรับมือกับความไม่แน่นอน ผู้นำต้องสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด และพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น 5. การเปิดรับเทคโนโลยี ผู้นำต้องมีความเข้าใจและความสามารถใช้เทคโนโลยีได้อย่างมีประสิทธิภาพ และรวมถึงการบริหารจัดการบุคลากร และการเมืองในองค์กรครับ เรื่องที่ 3 นะครับ แนะนำแอปพลิเคชันและโปรแกรมเพิ่มเติม ในการสัมมนายังมีการแนะนำแอปพลิเคชันและโปรแกรมต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการบริหารจัดการสถานศึกษาและการจัดการเรียนรู้ เช่น 1. Zoom และ Microsoft Teams ใช้สำหรับการประชุมออนไลน์ การเรียนการสอนทางไกล และการจัดกิจกรรมเสมือนจริง 2. Google for Education ชุดเครื่องมือที่ช่วยให้ครูและนักเรียนสามารถทำงานร่วมกัน ร่วมกันกับสื่อและการจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. Trello เครื่องมือจัดการโครงการที่ช่วยให้สามารถจัดการงาน ติดตามความคืบหน้า และทำงานร่วมกันในโครงการต่างๆ 2. ArtStep หรือ Get Trial และ Spatial แพลตฟอร์มสร้างพื้นที่เสมือนจริงที่ใช้สำหรับการจัดนิทรรศการออนไลน์หรือการประชุมเสมือนจริง และการสร้างพื้นที่ทำงานร่วมกัน 1 2 3 4 5 Canva เครื่องมือออกแบบกราฟิกออนไลน์ที่ช่วยให้สามารถสร้างสื่อการเรียนรู้และสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆได้อย่างง่ายดายครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับฟังครับ ขอบคุณครับ